ผมลืมบันทึกหน้าจอ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับน้องบอลจะพาไปที่สะพาน
เจอกันพี่
เขาเรียกว่า
พรุ่งนี้พี่ขึ้น4 ทุ่มใช่ไหมครับ
อ่า นัดเวลาพี่มาอยากให้พี่ขึ้นกี่โมง
4 ทุ่มเจอกันพี่
ผมจะพยายามขึ้น 4 ทุ่มนะพรุ่งนี้เจอกัน4
แชร์กันได้เลยแบบวันเนี้ยครับ
ทุ่มนะครับผม เพราะว่าถ้าเลยจากนี้น้องบอลก็จะกลับบ้านเพราะว่า ถ้ายิ่งเที่ยงคืนตีหนึ่งน้องบอลจะกลัวเพราะว่าผีจะมีพลังนะ
เพราะว่าถ้ากลับแวกทีจะเจอกันตี 3ประมาณตี 3
ยังไงก็แวะไปหาลูกมะพร้าวมา2 ลูกเอาเชือกผูกแล้วก็ ผูกห้อยไว้ที่แขนสองข้างด้วยนะเผื่อผีเข้าโดดน้ำจะได้ลอยนะครับผม
อ๋อ
ดีไหมคุณนก
จริงพี่ผู้หญิงคนสุดท้ายเนี่ย ผู้หญิงคนสุดท้ายมาขึ้นที่
อะไรครับ
บางปะอินบางปะอินตรงกู๊ดวิวเลย ลอยอืดเลย
อ๋อ อ๋อ
แต่หน้าตาดีนะพี่สวยมาก
ก็ ก็เป็นการขึ้นอืดโดยไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะครับผมไม่เหมือนมาม่านะครับไม่เหมือนต้มมาม่านะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ย
ใช่พี่
สวัสดีครับคุณ
กงข้ามบ้านผมป่าช้า
ครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมเป็นผู้ฟังที่ดี
อิสเรศ
เนี่ย
อยู่ป่าช้าแล้วครับผม
ผมเนี่ย กงข้าม
เปิดขอเปิดจอขึ้นมาได้นะครับผม
เนี่ยป่าช้าป่าช้า
ขอเผยแพร่ได้นะครับ
เนี่ยป่าช้าเลยเนี่ย
คุณอิสเรศผมขอเผยแพร่ได้นะ
เนี่ย กงข้ามผมป่าช้าเลยเนี่ย
ตรงข้ามเป็นป่าช้า
เนี่ยป่าช้าข้างล่างกงแค่กง
ข้างหลังอันนี้คุณอิสเรศ
เป็นศาลา ครับผม
ทำอาชีพสัปเหร่อหรือเปล่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมยินดีที่ได้รู้จัก
อ๋อเคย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 นะครับเคยเป็น สัปเหร่อครับ เคยเป็นครับผม
เคยเป็นกี่ปีครับผม
เนี่ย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 นะอ๋อเป็นอยู่ เกือบ10 ปีครับ
โอ้ แสดงว่า
ช้าละอาคารเนี่ย
เคยเจอผี
ศพมาไว้เนี่ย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 อาคารเนี่ย
ครับครับอันนี้
ตรงข้ามเลยวันดีคืนดีก็มายืนมาคุย
โอ้ ให้เรียกสั้นๆว่าชื่ออะไรครับผม
มีอิดอ้อน้องอิดครับน้องอิด
น้องอิดนะครับ
ครับผม
คุณอิดแล้วกันเรียกคุณอิดแล้วกัน
สวัสดีครับพี่อิดครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ได้ครับได้ครับ
ตรงที่อยู่ตรงนี้เป็นความลับไหมครับบอกได้ไหมครับว่าที่ไหนยังไงครับเป็นความลับไหมถ้าเป็นความลับไม่ต้องบอกครับผม
ไม่ ไม่รับไม่รับอ่ะมารับทำไม
อยู่จังหวัดอะไรครับผม
จังหวัดจันทบุรี
อ๋อ และวิญญาณแถวนั้นเขาชอบกินทุเรียนไหมครับ
เอา
<laughs> ขำขำ
เออจันทบุรีก็ทุเรียนมาก่อนแหละ
<laughs> ตอนนี้พวกเขาอาจจะไปช่วยกันดูแลสวนทุเรียนกันอยู่นะ
นั่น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 เพราะว่าทุเรียนปีนี้มันแพงแล้วอ่ะทุเรียนมันเกิดน้อยเพราะว่า
อืม
ไป มันเกิดน้อยไปว่าไปอยู่นรกกันหมดมันแต่ความมันไง เราไปความมันในนรกเพราะว่า
<laughs>
ขึ้นสวรรค์คนน้อยไงจะเกิด
ใช่
ยากไปอยู่นรกมัน
ใช่ และ
ก็เลย
ทางพระก็บอกว่าบนสวรรค์เนี่ยมีแต่เทพธิดาทั้งนั้นเลยเทพบุตรไม่ค่อยมี อ่านนิดนึงคุณอิดถ้าดื่มน้ำอะไรเมื่อกี้เนี่ยดื่มนอกจอหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะผิดกฎนะครับ
นั่นแหละสิ
เข้าใจนะครับ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่เงี้ยไม่เงี้ย ผมเล่น TikTok ไม่พูดไม่เห็นตรา
ถูกต้อง
น้ำใสๆได้หมด
เอาไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ไม่รู้นะ
ห้ามเห็นยี่ห้อ
หรอ
โอ้ผมเนี่ยนี่
อ๋อ
เล่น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  TikTok มานาน
เมื่อกี้คุณอิดเขาดื่มน้ำเก๊กฮวยนะครับน้ำเก๊กฮวย
ใช่ครับใช่ครับ ไม่ไม่มียี่ห้อไม่มีตรา
ครับผม
ครับผมได้หมด
เนี่ยน้ำเก๊กฮวยนะครับน้ำชานะครับน้ำชา
ใช่ผมขึ้นไลฟ์เองผมขึ้นไลฟ์เองมานานแล้วครับ
อ๋อไม่เป็นไรใช่ไหม
ผมก็ดื่ม
เออผมกลัวว่าไม่รู้
ไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้ขอคุยเรื่อง
อ๋อครับผมเนี่ยผมให้เกียรติ จอหลัก
ครับผม
ขอพูดความจริงตรงๆว่าเราไม่ยกตราขึ้นมาเนี่ยจบ
โอเคโอเคตอนนี้ถามหน่อยว่าเป็นคนจันทบุรีใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เคยเจอผี
จันทบุรีอำเภอขลุง
เคยเจอผีทุเรียนไหมครับ
อ๋อผีทุเรียนไม่เจอแต่เจอแบบมือยาวๆ
ไม่มีนะครับ
มือยาวๆโผล่หน้ามาหน้ารถอย่างเงี้ยคนแก่พุ่งเข้าหน้ารถยนต์ปึ้งเงี้ยเจอครับ
อ่ะ หรอครับแล้วก่อน
แท้ๆเลย
ที่เจอนี่เป็นวันโกนวันพระไหมหรือวันไหนก็มาได้เจอได้
ไม่แน่ใจว่าวันไหนแต่ว่าเคย เป็นคนที่แบบเคยรับจ้างขับรถเนาะ
อืม
ไปจอดก็เข้ามาเคาะกระจกรถเลย
ครับ
ประสบการณ์นะ
ครับ
ปังปังปังเขาบอกจอดได้ไงตรงเนี้ยพอเราบอกเอาเลยครับ
อืม
ขับรถออกปื๊ดเนี่ยนะ
ครับ
ไปลาวกลางถนนเนี่ยดับปุ๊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 บไล่หมดเลย
อืม อืม
แล้วประสบการณ์จริงนะ ยายคนแก่คนหนึ่งวังจันทร์วังจันทร์ถ้าใครรู้จักนะวังจันทร์
ครับ
ขับรถไปคนแก่วิ่งตัดหน้ารถเลยชนปึ้งเลย
อืม
ชนหน้ารถเนี่ยบอกเรียก คนข้างรถเลยนะบอกว่าคนนั่งข้างเนี่ยบอกชนคนตาย
อืม
จอดรถกลางถนนเลยลงไปก้มดูไปดูอะไรเลยนะ
ครับ
ไม่มีใครเลย
อืม
อ่า ร้ายสุดง่วงนอนไปจอด ไม่รู้ว่ามันมีศาลข้างหน้าและข้างหลังรถเราเราไม่รู้
อืม
พอไปจอดนอนปุ๊บเชื่อไหมมีมือยาว อ้อมรถเราเลยอะ
อืม
ประสบการณ์จริงอันนี้ประสบการณ์จริง แล้วบังเอิญว่าไปอีกครั้งหนึ่งไปจอดแต่เป็นตอนเย็น
อืม ครับ
เดียวกันเลย แล้วผมเป็นคนจันทบุรี ผมเคยไปจอดเรือนอนอยู่ข้างนาไม่รู้ว่ามีป้าสองคนตาย
อืม
ผมไปจอดนอน แล้วป้าเขาคุยเนาะเขาเรียกทักทายเลยเขาเรียกว่าทักทาย
ครับผม
แต่ก็คุยกับป้าบอกคุยไปคุยมาป้าผมไม่ไหวแล้วผมง่วงแล้วผมขอนอนเดี๋ยวเช้าปล่อยอ้วนต่อ
อืม
เชื่อไหมว่าอีกวันหนึ่งไปคุยกับเจ้าของนาเขาบอกอ๋อตรงนี้มีคนตายสองคน
อืม
ป้าเอ้าเลย มาคุยกับผมเฉยเลยอ่ะ ประสบการณ์จริงนะผม
ครับ
เล่าเนี่ย
แล้วที่
หนักสุดหนักสุดเลยนะ
น่ากลัวที่สุดคือ
ครับ หนักสุดชีวิตผมเลยเนี่ยคืออย่างเงี้ย ผมไปจอดนอนตรงไอ้ เขาเรียกอะไร ก่อนจะเข้าบ้านบึงอ่ะ ที่จะเลี้ยวซ้ายไปศรีราชานะ
ครับ
แล้วตรงไปบ้านบึงชลบุรีอ่ะ
อือฮึ
นะที่หนักสุดเลยนะ ผมไปจอดนอนซ้ายมือจอดรถผมวิ่งรถรับจ้างวิ่งปูเข้ากรุงเทพ
ครับ
เชื่อว่าในขวัญเนี่ย ผมไปจอดปื๊ด รถมาชนผมตายเลยผมลงรถเลยนะ
อืม อืม
ผมไปยืนกลางถนนเลย
ครับ
ไปยืนอยู่กลางถนนน่ะ แล้วเขาบีบแกปิ๊บปิ๊บปิ๊บแล้วผมรู้สึกตัวว่าทำไมผมไม่ยืนอยู่กลางถนน
อืม
โอ้หนักสุดเลยชีวิตผมอะ
ไม่ได้เมาใช่ไหมไม่ได้เมาใช่ไหม
เวลาผมทำมาหากินผมไม่ดื่มครับ
อืมแล้ววันนั้นที่บอก
ขับรถขับลา
รถขับมาชนเราเนี่ยรถอะไรขับมาชน
คือ ผมขับรถไปใช่ไหม
แล้วก็ไปจอด
ผมขับรถ ทุกปูใช่ไหม
รถอะไรคุณอิด
คือไปจอดนอนไป
คุณอิดขับรถอะไรขับรถอะไร
รถฮีโร่2004
อ่าฮะ ไปจอดนอนข้างทาง
ไปจอดนอนใช่
และ
นี้พอจอดนอนปุ๊บเนี่ยผม เหมือนว่าขับรถเนี่ยพุ่งเข้าป่าอ้อย
อ่า
ชน เละละเลยขับไปแบบ ตายอ่ะ อ่า คือเนี่ยร้ายสุดในชีวิตเลย ผีล้อมรอบรถยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่เราว่าตายแน่นอนละแล้วเราลงรถมาว่าเราตาย
อืม
แต่เราไปยืนกลางถนนน่ะแล้วรถยนต์มาบีบแกปี๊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 แบบเรารู้สึกตัว เอ้า
อืม
พอรู้สึกตัวเปล่า เราตื่นมาอยู่ในรถ
ละเมอหลับฝันใช่ไหมฝัน
ใช่
<laughs> เจอเข้าแล้วนะครับต้นชั่วโมงเจอเข้าแล้วนะครับ
นั่นแหละชีวิตผมจริงๆแหละคือโดน
อันนี้เป็นผีในฝันนะครับผีในฝันพวกเราก็ตั้งใจฟังกันอย่างเต็มที่นะครับผม
เลย ไม่แต่ อันนี้นะมันมีแต่คือวินาทีสุดท้ายผมลงรถมาจริงๆนะเปิดประตูลงรถมายืนมองรถ
<laughs>
แต่ยืนไกลๆรถ ไม่น่าเชื่อแบบมันเป็นไปได้
เหรอ ไอ้ตรงที่ใกล้ๆนั่นเป็นป่าช้าใช่ไหม คุณอิดเอากล้องพาไปดูใกล้ๆป่าช้าหน่อยได้ไหมหลุมศพได้ไหม
อ๋อมันมีกำแพงกั้นอยู่นิดนึงสมัยก่อนมันไม่มีกำแพงเนี่ยอาคารเนี่ยไว้ศพ
อืม
วันดีคืนดีก็มีวิญญาณมาคุย ยืนมองคุย นะเขาคุยจริงๆเนี่ยคุย ก็
เป็นวิญญาณยังไงครับผม
เนี่ยป่าช้า
เป็นวิญญาณยังไงครับ
เป็น ในป่าช้าเนี่ยเหมือนมีคนคุยกัน
อืม
มันแกเงาคุยกันอยู่ในป่าช้าล่ะคุย
ได้ยินเสียงคุยแล้วเห็นตัวเลยใช่ไหม
กัน ได้ยิน
แล้วพอ
ไม่ทุกวันวัน
วันโกนวันพระ
ไม่แน่ใจพอดีว่าผมว่าศาสนาคริสต์เนาะ เรียกว่าวันโกนวันพระเนี่ยไม่เข้าใจแต่เพียงว่าได้ยินเขาคุยกัน
อ๋อ อืม อ่ะมีเรื่องอื่นอีกไหมครับมีเรื่องอื่นอีกไหม
มีเรื่องอีกไหมมีครั้งหนึ่งคือในชีวิตนี่คือประสบการณ์จริงเนาะ
ครับ
เขาเรียกว่าผีอำใช่ไหม ผมออกทะเลเนาะ
อืม อืม
ผมไปนอนอยู่เก๋งเรือ เขาเรียกเก๋งเรือเนาะ
ครับ
ไปลอยอวนปลา แล้วไม่มีอะไรที่ปีนเรือขึ้นมาเนี่ยแล้วมากดหน้าอกผมไว้
อืม
ผมก็บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยผมตะโกนลั่นเลยนะ
อืม
ผมจะตายแล้ว ผมรู้สึกผมตะโกนเนี่ยลั่นหมดเลยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย แต่ไม่มีใครช่วยผมเลยเรือก็จะจมแล้ว
อืม อืม
อ่า ผลสุดท้ายไม่มีใครช่วยเหลือ ผมมารู้สึกอีกทีหนึ่งคือปู่ผมเนี่ย ตบขา
อืม
ปลุกเรียกสาวอ้วน
ครับ
นะชีวิตนั้นนะผมว่าคิดว่าผมตายแน่แล้ว
อืม
คือ จริงๆที่ผมเล่าหมดเจ็ดนะผมเล่าแบบเจอจริงๆ
อืม แล้วเคยโดนผีนอกจากอำปุ๊บเคยโดนทำร้ายแบบ เจ็บตัวเคยมีไหม
ไม่มีไม่เคยมีแต่เจ็บตัวไหมเจ็บตัวไหมคือหมายว่า
ไม่มี
ถ้าว่าโดนแบบสาหัสสากรรจ์คือหมายว่าคือ ยังไง พุ่งมาชนรถปั้งตรงเนี้ยคือเรายอมรับว่าเราตายเราชนคนตายอ่ะอันเนี้ยคือแน่ๆแล้วอะ
อืมครับผม อ่ะก็เรื่องราวประมาณนี้นะครับผมมีอีกไหมมีอีกไหม
ครับผม หมดละเอาแค่นี้ก่อน
เท่านี้ ขอบคุณคุณอิดมากครับโอกาสหน้าเจอผีใหม่เข้ามาเล่าให้ฟังได้นะครับผม ขอบคุณมากครับผม
อ๋อ
เอามีอีกเรื่องมีอีกเรื่อง
ผมไอ้ครั้งหนึ่งตอนจบขอนิดเดียวตอนจบ
อ่าตอนจบนะครับ
ตอนจบนะ ผมเคยชีวิตแย่อยู่ครั้งหนึ่ง แย่แบบ ชีวิตล่มจมอ่ะ
ครับ
ชีวิตผมล่มจมนะตอนนั้นคือแบบหมดละจะหมดบ้านหมดทุกสิ่งทุกอย่างละ
อืม
ผมไปป่าช้า
ครับไปเพื่อ
ผมไปนอนตรงข้าง แล้วผมไปนอนร้องไห้
ครับ
อันนี้คือจริงๆนะ
มีผีมาปลอบใจ
ผมไปปรับทุกข์อ่ะ
อ่า
ไปปรับทุกข์ ผมบอกว่าเนี่ย ผมเนี่ย มาก่อนเนี่ยโดนดูถูกเหยียบหยามมาตลอด
ครับ
ชีวิตผมเนี่ยแล้วก็พยายามทำความดีมาตลอด
อืม
วันเนี้ยผมมีบ้านมีรถยนต์มีอะไรพร้อมหมดอยู่ดีมันจะหมด
อืม
คือชีวิตแย่สุดนะ
นิดหนึ่งแล้วอยู่ดีๆทำไมมันถึงจะหมดอ่ะไปเล่นการพนันเหรอ
ผมไม่คุยว่า ไม่ทำมาหากินครับทำมาหากิน โดน ผิดพลาดในชีวิตคือเราทุ่มเทการทำหากินแล้วโดนหลอก
อ๋อโดนหลอกลวงนะ
ผมก็ไปเนาะไปเลยไปนอนกับ เขาเรียกอะไร หลุมศพหรือเขาเรียกอะไรเดี๋ยว เขาเรียกอะไรหลุมวะเนาะหลุมศพเนาะ
ศพจีนศพไทย
ใช่ไหม
ฮวงซุย
อ่า
หลุมฝังศพ
ผมคิด
อ๋อ
หลุมฝังศพ
หลุมฝังศพไปนอน
ไปนอนหลุมฝังศพของพระสงฆ์
อืม
ไปปรับทุกข์ นอนร้องไห้น้ำตา
บาทหลวง หลุมศพของบาทหลวง
ไหลว่า ใช่
ครับ
เรานอนร้องไห้เลยร้องไห้เลยนะชีวิตอะร้องไห้เลย บอกทำไมชีวิตผมต้องโดนแบบนี้ครับ
อืม
ผมก็ใครเดือดร้อนใครอะไรผมช่วยเหลือตลอดไม่เคยทิ้ง
ครับ อืม
แต่ทำไมผมต้องหมดบ้าน ลูกผมต้องไม่มีบ้านอยู่อะไรเงี้ยผมปรับทุกข์เลยผมนอนร้องไห้
ไประบายไประบาย
ทำยังไง ทำยังไงแต่เวลานั้นนะผมเหมือนได้ไอ อะไรก็ไม่รู้ ผมนอนทั้งคืนเลยนะ
อืม
ยุงก็ไม่กัดผมนะ
ดื่มเหล้าดื่มเหล้าดื่มเบียร์ไปไหมวันนั้น
เชื่อไหม เพราะ ไม่
ครับ
ดื่มเป็นความเสียใจ
ครับ อืม
เป็นความเสียใจแล้วหมดทุกอย่างแล้วอยากจะตายแล้ว
แต่ไม่เคยคิดสั้นใช่ไหมไม่เคยคิดสั้น
คิดสั้นคิดสั้นดิ
คิดอ๋อมีคิดด้วย
คิดสั้นแต่ว่าอยากจะไปแล้วมันไม่ไหวแล้วไงไม่ดื่ม
อืมอืมอืม
เมื่อก่อนไม่ดื่ม
ครับ
คือไปแบบ คือว่าเราทำมาอะไรตลอดอะแต่ว่าทำไมต้องโดนแบบเนี้ย
ครับ
เออ ไม่น่าเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริง
ครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง มันมีอะไรเข้ามา
อืม
นั่นแหละครับชีวิตผมอะ
คือพอไประบายแล้วเหมือนบาทหลวงวิญญาณบาทหลวงมาช่วยใช่ไหม ช่วยพลิกฟื้นชีวิต
ใช่ ใช่
อืม
อันนี้คือเรื่องจริงเลยแบบชีวิตผมเนี่ยดีขึ้น บ้านลูกผมไม่เคย ตรงนี้มีบ้านให้ลูกคนละหลังหลังมีรถยนต์ มีพร้อมหมด แต่เรา ตรงนั้นเลยเราไปเนี่ยคือเรา เขาเรียกว่าอะไรสุดท้ายชีวิตแล้วอะ
แล้วดีขึ้นยังไงพอเล่าให้ได้ไหมดีขึ้นเพราะอะไร
ไม่รู้ว่ายังไงทำมาหากินมันดีขึ้นเนาะออกเรือออกแพได้ปลา
อ๋อ
มันเข้ามามาเสริมเข้ามาเสริมเข้ามาทำอะไรก็มันดีขึ้น
อ๋อ อ๋อประมาณว่าโชคดีทำมาค้าขึ้น
ใช่ใช่
ครับ
นั่นเลย
ครับผม ก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณอิดนะครับที่มาแบ่งปันประสบการณ์การเจอผี
ผมขอบคุณท่านด้วยที่รับเข้ามา
ครับยินดีครับผมโอกาสหน้าแวะเวียนเข้ามาใหม่นะครับ
ขอบคุณเลย ที่ได้
ขอบคุณมากครับ
จ้าจ้า
เดี๋ยวขอให้
จ้า ผมไปก่อนนะ
ครับ
เคลียร์ผมทิ้งด้วย
ได้ครับผม
เดี๋ยวให้ผมลงเอง
เดี๋ยวผมเอาลงให้ครับ
ครับผมครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ